สวัสดีครับ วันนี้มาชมอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ เป็นไมตี้นะครับ ไมตี้ใส่ดำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ ก็คือไมตี้คันนี้นะครับ คือไป เอามาอีกอูนึงนะครับ คือเขาไปรื้อไว้แล้วก็ไม่ได้ประกอบก็เป็นเวลาประมาณหกปีนะครับ เจ้าของรถก็ทนไม่ไหวนะครับ ให้ช่าง ไปเอามาอีกอูนึงนะครับ แล้วก็เอารถสไลด์ไปขึ้นมาให้นะครับเนี่ยดูสภาพนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยเครื่องเขาถอดแยกออกแบบนี้นะครับ สภาพไม่รู้ว่าตั้งตากฝนตากอะไรครับ เป็นไมตี้หัวเดียวนะครับ เนี่ยดูสภาพไฟวิน น่าจะมีโดนฝนบ้างแล้วครับ คือทุกอย่างนี่แบบ รื้อหมดนะครับ เห็นว่ารื้อทำสีด้วยนะครับ ก็คือ กระจกเลยพวกรางกระจกพวกอุปกรณ์ภายในนะครับหายหมดนะครับ แล้วก็หัวมันผุด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ เนี่ยดูภายในนะครับ อันนี้ยกหัวออกเมื่อวานนะครับ เนี่ยพื้นทะลุหมดแล้ว ดูเขารื้อมาสภาพแบบเละหมดนะครับ เป็นเวลาหกปีนะครับจอดอยู่ เราก็จะมา ปั้นใหม่นะครับ เปลี่ยนหัวนะครับทำสีนะครับ นี่ครับไมตี้ติดดำนะครับ เราจะไปชมนะครับ คานดำมันหน่อยนะครับ เจ้าของเครื่องเรือมาแล้วนะ เหยียบระบบดำมันครับ ลูกแมวนะ เนี่ยเขาวางใส่ไอ้ แท่นเดิมนะครับ ก็คือแท่นยึดกระบะนะครับ เนี่ยวางคานใส่นะครับ อันนี้เราเอาไม้ใส่ไว้นะครับ กันมันลงเพราะว่า ตัวปั่นตัวอะไรไม่ได้ใส่สายไม่ได้ใส่นะเนี่ยกระบอกยกดำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืบหน้าไงเราจะถ่ายชมอีกทีหนึ่งนะครับ